ในการขับรถ การใช้ความเร็วไม่ใช่เรื่องยาก แต่สิ่งสำคัญคือการทำอย่างไรให้ถูกต้องที่สุด เพื่อสมรรถนะสูงสุด มันไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วอย่างเดียว แต่มันคือสมาธิ ความมั่นใจ และการควบคุม Shell จึงได้ร่วมมือกับ Ferrari เพื่อพัฒนาน้ำมันเชลล์ V-Power ใหม่ที่มีเทคโนโลยี DYNAFLEX ออกแบบมาเพื่อให้เครื่องยนต์ของคุณแรงกว่า ประสิทธิภาพมากกว่า ไม่ว่าการเดินทางของคุณจะเป็นแบบไหน มาสัมผัสน้ำมันเชลล์ V-Power ใหม่ด้วยตัวคุณเองวันนี้ที่ปั๊มเชลล์